สวัสดีครับคุณอนุชาครับคุณอุรชัยครับ
ครับ
ครับในมุมของประชาชนในพื้นที่เขาค่อนข้างที่จะวิตกกังวลนะครับเรื่องการเข้ามาของสหรัฐนะครับอาจจะเป็นเรื่องของทรัพยากรเรื่องของสิ่งแวดล้อมแต่ในมุมของการต่างประเทศในมุมของความมั่นคงมีอะไรที่จะต้องกังวลไหมครับเกี่ยวกับเรื่องนี้ฮะ
ก็มีนะครับ ความกังวล ก็มีอยู่หลายอย่างนะครับแต่ว่า
ครับ
ก็มีโอกาสนะครับที่จะ ดำเนินการลดความเป็นกังวลถ้าเกิดขึ้นจริงนะครับความกังวล ในเรื่องของบทบาทสหรัฐกับ นะครับพันธมิตรของสหรัฐไม่ใช่สหรัฐประเทศเดียวนะครับ
ครับ
ขณะนี้กองเรือของพันธมิตรสหรัฐไม่ว่าจะเป็นอังกฤษฝรั่งเศสออสเตรเลียรวมทั้งอินเดียญี่ปุ่นเกาหลีใต้ก็ลาดตระเวนอยู่ในบริเวณนี้นะครับเพราะ
ครับ
ครับ
ฉะนั้นความกังวลก็คือว่าการชักศึกเข้าบ้านหรือว่าการนำเอา นะครับ บทบาทของสหรัฐเข้ามาประชิดนะครับประเทศทำให้ คู่แข่งของสหรัฐหรือว่าศัตรูของสหรัฐครับอาจจะไม่พอใจอันนั้นก็ก็ทราบกันอยู่แล้วว่าประเทศไทยก็ระมัดระวังตั้งแต่แรกนะครับแต่ว่าในขณะเดียวกันขณะนี้ทางเลือกก็อาจจะมีไม่มากนะครับถ้าจำเป็นที่จะต้องเพิ่มความได้เปรียบทางด้านการเจรจาต่อรองนะครับก็คงจะต้องดูจากพื้นฐานว่าสิ่งที่เราร่วมมือกับสหรัฐซึ่งมีอยู่แล้วนะครับประเทศไทย เป็นพันธมิตรกับสหรัฐนโยบายนี้ก็ไม่ใช่เรื่องใหม่คุณอุรุชัยคุณอนุชาคงทราบอยู่แล้วนะครับว่าเกือบสิบปีก่อน
ครับ
ครับ
ประธานาธิบดีโอบามาก็ได้ประกาศนโยบายปักหมุด เอเชียหรือว่า Pivot Asia และเมื่อ สองสาม ปีก่อนก็มีนโยบายใหม่กว่านั้นออกมาก็คือนโยบายอินโดแปซิฟิกของประธานาธิบดีทรัมป์ซึ่งขณะนี้ก็ได้ ปรับให้ทันสมัยขึ้นทั้งหมดเหล่านี้ ระบุถึงพันธมิตรของสหรัฐรวมทั้งไทย ที่สหรัฐต้องการใช้พื้นที่ทางการทหารหรือทางความมั่นคงเพิ่มมากขึ้นนะครับบนพื้นฐานเดิมที่ใช้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นการปรับให้เงื่อนไขเหล่านี้เหมาะสมในสถานการณ์ในปัจจุบัน
ครับ
ไม่ว่าจะเรื่องฐานทัพการซ่อมบำรุงการร่วมมือปฏิบัติการทางการทหารทั้งที่ลับและไม่ลับนะครับ
อืม
รวมทั้งการลาดตระเวนในทะเลเพื่อสร้างความปลอดภัยให้กับกองเรือต่างๆนะครับก็ก็ทำกันอยู่แล้วอาจจะต้องปรับให้ให้เข้ากับเงื่อนไขในการเจรจา ในภาพรวมมากขึ้นนะครับการเจรจาทางการค้าก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับการเจรจาทางการเมืองระหว่างประเทศนะครับเพื่อปรับสมดุลใหม่
ครับ อืม
ไม่ให้เราถูกดึงไปเป็นพวกใครพวกหนึ่งเพื่อเผชิญหน้ากันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งครับคุณอนุชาครับคุณอุรุชัยครับ
อาจารย์ครับตอนนี้เนี่ยบางคนมองว่าเอ๊ะช่วงหลังๆไทยชักจะเอนไปทางฝั่งจีนมากเป็นพิเศษ ถือโอกาสนี้กลับเข้ามาสร้างสมดุลโดยการเปิดพื้นที่ให้อเมริกาก็น่าจะดี จริงๆแล้วเรามีลักษณะท่าทีทางการเมืองต่างประเทศเอนเอียงไปทางฝั่งไหนมากเป็นพิเศษจริงอย่างที่เขาวิจารณ์กันหรือเปล่าครับ
เอ่อ สองประเด็นจริงจริงในแง่ของการค้าแน่นอนนะครับ
ครับ
และการค้าก็นำมาสู่ความใกล้ชิดอื่นๆอย่างเช่นทางการทหารเรือดำน้ำจีนก็เป็นตัวอย่าง ที่สำคัญนะครับแต่ก็ไม่ใช่เรื่องใหม่นะครับเราคือซื้อเรือรบเรือลาดตระเวนนะครับอุปกรณ์ของจีนทางด้านการทหารค่อนข้างเยอะมาแล้วนะครับเพราะฉะนั้นแต่ว่าใช่ครับการใกล้ชิดกับจีนก็ทำให้สหรัฐในช่วงหลังๆมองว่าไทยในฐานะพันธมิตรที่ใกล้ชิด พิเศษนอกนาโต้นะครับเป็นพันธมิตรที่สหรัฐเป็นชาติเดียวนะครับที่สามารถปักหมุดในแผ่นดินใหญ่เอเชียตะวันออกเฉียงใต้แล้วก็ซ้อมรบขนาดใหญ่ซึ่งเป็นสัญลักษณ์สำคัญทางการทางการทหารขณะนี้ก็ดูเหมือนกับว่าจะห่างเหินนะครับแล้วก็ไม่ได้ใช้ความสัมพันธ์เหล่านี้อย่างจริงจังเพราะฉะนั้นการปรับสมดุลอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งนโยบายปรับสมดุลเราได้ประกาศไปแล้วเมื่อ หกเจ็ด ปีก่อนก็คือสมดุลใหม่ทางยุทธศาสตร์ที่เราไปประกาศที่สิงคโปร์นะครับก็ควรจะต้องมาใช้อย่างจริงจังนั่นก็คือบางเรื่องเราก็ขยายความร่วมมือกับจีนอย่างเช่นเรื่องการปฏิบัติการทางทะเลนะครับที่ทำให้การเดินเรือปลอดภัยในทะเลจีนใต้ก็สามารถทำได้นะครับเรื่องของการร่วมมือทางด้านเรือดำน้ำขนาดเล็กซึ่งสหรัฐไม่มีก็ทำได้นะครับและหลายประเทศก็ทำคู่ขนานกันไปแต่การกลับมามีความสัมพันธ์ทางทหารที่ใกล้ชิดกับสหรัฐในการซื้อเครื่องบินรบสมัยใหม่ในการปฏิบัติการทางการทหารบางอย่างนะครับในทะเลอันดามันหรือว่าในมหาสมุทรอินเดียก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งนะครับที่เราอาจจะนำมาปรับใช้ได้แต่ทั้งหมดเหล่านี้ขึ้นอยู่กับการทำข้อตกลงในเชิงพาณิชย์นะครับไม่ใช่ทางการทหาร
อืม ครับ
อ้อ
เป็นข้อตกลงซึ่งทำให้เราสามารถซ่อมบำรุงซึ่งทำอยู่แล้วนะครับแล้วก็มีปัญหาหลายอย่างนะครับมี
ครับ
อืม
คดีฟ้องร้องกันด้วยซ้ำทำให้ข้อตกลงเหล่านี้สามารถเปลี่ยนเป็นการต่อรองผสมเข้าไปช่วย ทีมเศรษฐกิจให้เขาลดเงื่อนไขบางอย่างลงมาทำให้เราไม่จำเป็นเอาเศรษฐกิจเราไปแลกนะครับเพราะว่าทางด้านความมั่นคงเนี่ยเราได้เปรียบพอสมควร
ครับ ครับ
ในการที่จะต่างตอบแทนกันครับ
อาจารย์แสดงว่าการต่อรองเหล่านี้เนี่ยเราผูกเข้ากับกำแพงภาษีจริงๆใช่ไหมครับ
เออใช่ครับเพราะว่าทุกประเทศก็ทำอย่างเดียวกันเวียดนามทำ เช่นนี้ตั้งแต่แรกเลยนะครับตั้งแต่ปลายปีที่แล้วญี่ปุ่นก็ทำเกาหลีใต้ก็ทำกับประเทศเหล่านั้นนะครับ
ครับ
ทำกันอยู่แล้วแล้วก็แรงดึงดูดก็อาจจะมีไม่มากนะครับแต่เวียดนามขณะนี้ก็สำเร็จเพราะว่าแรงดึงดูดมีค่อนข้างสูงสหรัฐต้องการ วางกำลังไว้ที่ฐานทัพเรือเก่าของสหรัฐนะครับทางตอนใต้ของเวียดนามเพื่อควบคุมทางออกในทะเลจีนใต้นะครับการควบคุมของสหรัฐก็ไม่ได้หมายความว่าสหรัฐจะรบกับจีนครับการลาดตระเวนเพื่อให้เกิดความปลอดภัยในทะเลจีนใต้ก็ทำกันอยู่นะครับโดยสหรัฐและพันธมิตรอยู่แล้วนะครับ
อืม ครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นใช่ครับเวียดนามก็ได้ประโยชน์ในเรื่องนี้ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งนะครับคุณคุณวิชัยครับคุณวิชาครับ
ครับ
อืม ครับ ก่อนหน้านี้มีความร่วมมือทางทหาร อาจจะเป็นแค่ชั่วครั้งชั่วคราวเรื่องของ การร่วมซ้อมรบนะครับก็มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ถึงดุลอำนาจแล้วแต่ว่าครั้งนี้เนี่ยถ้าเกิดขึ้นจริงๆนะครับเป็นฐานทัพเรือของสหรัฐที่จะตั้งเข้ามาในบ้านเราจริงๆอาจารย์ประเมินผลได้ผลเสียมากน้อยแค่ไหนเพราะเมื่อสักครู่อาจารย์ก็ยอมรับว่าคู่แข่งอีกฝั่งหนึ่งของสหรัฐก็อาจจะไม่พอใจเหมือนกันถ้าเราแลกกับเรื่องของภาษี สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ กับเรื่องของดุลอำนาจที่อาจจะเกิดปัญหาเนี่ยมันได้หรือว่าเสียมากกว่ากันครับอาจารย์
ครับจริงครับไม่มีอะไรได้อย่างเดียวหรือเสียอย่างเดียวนะครับยกตัวอย่างกรณีการซื้อน้ำมันราคาถูกจากรัสเซียหรือจากอิหร่านครับก็มีมาตรการคว่ำบาตรอยู่แต่หลายประเทศ
ครับ
ขัดขืนแล้วก็ซื้อนะครับไม่ว่าจะเป็นอินเดียสิงคโปร์แล้วก็เราก็จะจำเป็นต้องซื้อพลังงานราคาถูกเหล่านี้ต่อออกมาจากประเทศเหล่านั้นทำให้เราเสียเปรียบนะครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งว่ามีทั้งได้มีทั้งเสียนะครับในแทบทุกเรื่องถ้าสหรัฐปักหมุดนะครับในทะเลอันดามันในบริเวณมหาสมุทรอินเดียซึ่งขณะนี้เขามีปัญหามากที่ฐานทัพเดียโกกาเซียซึ่งเขาเคยคิดว่าเขาสามารถที่จะอยู่ที่นั่นได้แต่ขณะนี้อังกฤษได้แพ้คดีในศาลยุติธรรมระหว่างประเทศนะครับแล้วก็ต้องคืนเกาะเดียโกกาเซียให้กับหมู่เกาะมารินัสนะครับแล้วก็ทำสัญญาคืนไว้แล้วนะครับคนที่ทำสัญญาก็เป็นคนที่คุ้นเคยกับประเทศไทยก็คือนายโจนาธานเฮดซึ่งเคยมาสังเกตการณ์ในเรื่องการเจรจาในศาลจังหวัดชายแดนภาคใต้สหรัฐอเมริกาก็จำเป็นต้องอาจจะต้องคืนฐานทัพหรือว่าทำสัญญาเช่า
ครับ
เก้าสิบเก้า ปีเหมือนอังกฤษทำที่หมู่เกาะเดียโกกาเซียซึ่งมีเครื่องบินรบค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นสหรัฐก็หาทางเลือกใหม่ๆในทะเลอันดามันซึ่งจะใกล้กว่าเส้นทางเดินเรือของจีนในบริเวณนี้มากกว่าที่เดียโกกาเซียเพราะฉะนั้นการปักหมุดตรงนี้ใช่ครับก็จะสำคัญที่สุดสำหรับสหรัฐในอนาคตนะครับแต่สำคัญที่สุดกว่านั้นกับไทยก็คือจะต้องทำข้อตกลงไม่ให้ใช้การใช้ฐานทัพ
ครับ
ถ้าเกิดขึ้นนะครับเป็นการใช้ฐานทัพในเชิงรุกนะครับแล้วก็เป็นการกดดันจีนซึ่งก็ขึ้นอยู่กับข้อตกลงนะครับซึ่งหลายประเทศก็ทำคล้ายๆกันไม่ว่าจะเป็นฟิลิปปินส์ไม่ว่าจะเป็นกัมพูชาในกรณีของจีนไม่ว่าจะเป็นสิงคโปร์ในกรณีของสหรัฐและอาจจะมีอีกหลายประเทศอย่างเช่นอินโดนีเซียซึ่งถูกระบุไว้อย่างชัดเจนในนโยบายใหม่ก็คืออินโดแปซิฟิกของประธานาธิบดีทรัมป์ว่าในอนาคตก็อาจจะมีลักษณะของการขอใช้พื้นที่แบบนี้ในอินโดนีเซียด้วยครับ
ครับ อาจารย์บางคนมองไปเรื่องของอธิปไตยการรุกล้ำอธิปไตยโดยมาตั้งฐานทัพจริงๆเรื่องแบบนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องธรรมดาสามัญของความมั่นคงในหลายๆประเทศหรือมันเป็นเรื่องที่แปลกประหลาดยังไงครับอาจารย์
มีสองประเด็นครับในเรื่องที่ ค่อนข้างจะ เฉพาะตัวอย่างเช่นสหรัฐชนะสงคราม กับญี่ปุ่นแล้วก็เข้าไปใช้ฐานทัพรวมทั้งที่โอกินาวาก็มีปัญหาเยอะนะครับเพราะว่า
ครับ
สหรัฐมีสิทธิ์แล้วค่อนข้างที่จะไม่ค่อยให้นะครับญี่ปุ่นเข้าไปมีสิทธิ์ในการตรวจสอบในพื้นที่นั้นแต่นั่นเป็นเงื่อนไขเดิมนะครับจากสงครามโลกครั้งที่สองแล้วก็เป็นเรื่องที่ปกติในสถานการณ์ตรงนั้นที่ไม่ปกติแต่ขณะนี้การใช้ฐานทัพแบบนั้นไม่ค่อยมีแล้วนะครับที่ซูบิกเบย์ที่คลาร์กของฟิลิปปินส์ก็ไม่ทำแบบนั้นแล้วนะครับแต่การใใช้เช่าพื้นที่ในเชิงพาณิชย์แล้วก็ใช้คนงานท้องถิ่นนะครับอย่างเช่นที่สิงคโปร์ในการ
ครับ
ซ่อมบำรุงนะครับก็เป็นอีกหนึ่งกรณีใหม่ที่อาจจะปกติขึ้นนะครับแต่ก็ต้องควบคุมนะครับ
ครับ
ในเรื่องของการเข้าออกในเรื่องของการนำยุทโธปกรณ์เข้ามาอย่างเช่นอาวุธนิวเคลียร์ในกองเรือเหล่านี้นะครับก็มีข้อห้ามของอาเซียนชัดเจนไม่ให้นำเข้ามาแล้วก็สามารถทำได้นะครับแล้วก็ถ้าเราจะทำเราก็จะต้องมีข้อตกลง
อืม
ที่เคร่งครัดนะครับที่จะรักษาอธิปไตยไม่ให้การเข้ามาเป็นการวางกำลังเชิงรุกนะครับแล้วเพียงแต่การ
ครับ
เป็นการซ่อมบำรุงชั่วคราวนะครับแล้วก็สามารถที่จะใช้พื้นที่ตรงนี้รวมทั้งข้อตกลงอย่างเช่นมาพักผ่อนที่พัทยาที่ภูเก็ตก็ต้องเข้าระบบนะครับแล้วก็ทำให้เป็นนะครับเรื่องของการ
ครับ
ดำเนินการทางการค้าและเชิงพาณิชย์ต่างตอบแทนกันนะครับตัวเลขเหล่านี้นะครับก็สามารถที่จะเอาไปลดภาษีลดเพดานนะครับลดแรงกดดันได้หลายอย่างครับ
ครับ อ่ะอ่าละครับช่วงนี้ชวนอาจารย์วิเคราะห์เท่านี้ก่อนนะครับขอบพระคุณนะครับ
ขอบคุณอาจารย์ครับ